มาเริ่มโต๊ะข่าวมายาของเราในข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะ จะได้ให้ทุกคนเนี่ยรู้สึก happy นะคะกับความน่ารักสวยใสกับวันเกิดของลิซ่าแบล็คพิงค์นั่นเองค่ะ
อืม
ล่าสุดเป็นภาพความสวยงามนะคะ ของน้องเดียน่าเนี่ยไปร่วมงานวันเกิดนะคะ หลายๆ คนก็อาจจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเฮ้ยสองคนนี้เนี่ยเขาเคยเจอกันดูชุดสิ
โอ้โฮ ชุดแบบ
น่ารักมันเป็นปอมๆนะเธอ
สีแบบ สีแบบเหมือนลูกกวาด สีแบบพาสเทลนะเธอ
เออเออ นะเป็นธีมแบบพาสเทลธีมแบบว่าเอออะไรนะเออ
เออ
pony สี pony อะไรอย่างนี้นะคะ
เออ
ซึ่งหลายๆ คนเห็นภาพเนี้ยก็น่ารักมาก ๆ นะคะ เดียร์น่าฟลีโปค่ะ ไปร่วมฉลองวันเกิดลิซ่าแบล็คพิงค์ทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่สนิทกันมานานแล้วนะ นานมาก ๆ นี่ชุดเดียร์น่าก็ไม่แพ้กันนะคะ
อืม
ก็จะเป็นแบบเหมือนสายไหมนะเออ
เออ
เป็นแบบขนนกอะไรแบบนี้ เดียร์น่าค่ะ เขียนแคปชั่น Happy Birthday น้องลิซ่าบอกว่า Happy Happy Birthday to my Lisis Love you always นะคะ แล้วก็แอดลิซ่าไปอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะผู้ชุดน่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
หลายๆ คนก็เข้าไปกดไลค์กันแบบรัวๆนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ถึงความน่ารักของทั้งคู่กับชุดเหมือนที่เราสองคนวู้ว้ากันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ
เออ
ย้อนไป สอง ปีที่แล้วเดียน่าเคยให้สัมภาษณ์นะ ไว้ถึงความสนิทสนมกับลิซ่าว่าได้เห็นภาพของเดียน่าอยู่ในอินสตาแกรมของลิซ่ามีเมื่อ สอง ปีที่แล้ว
ครับ
คือเขาเคยเจอกันจริง ๆ รู้จัก สองสาม ปีแล้วนะคะ ผ่านทางครูก้อย ครูก้อยเนี่ยได้แนะนำน้องให้รู้จัก เพราะว่าน้องดูละครเราเรื่องตามรักคืนใจก็เลยได้รู้จักกัน แล้วก็เป็นมิตรภาพที่ดีของพี่น้องคู่นี้ ก็พอดีน้องลิซ่าบินมาเหมือนแบบจัดงานวันเกิดที่บ้าน
อืม สาม ปีเนาะ กลับมาไทยรอบนี้
อืม อุ้ยนะ นานนะ หลาย ๆ คนเนี่ยก็อาจจะแค่เราอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย อยู่ที่ไทยไม่ได้ไปไหนเรายังรู้สึกนาน แต่น้องเนี่ยโอ้โห
ใช่ อยู่ต่างประเทศ
ห่างบ้านอะ
ครับ
เนาะก็ต้องคิดถึงบ้านนะคะอ่ะก็เอาความน่ารักแล้วก็ร่วม
เนาะ
happy birthday กับน้องลิซ่าด้วยค่ะ
ตอนนี้ร้านหมูกระทะขายดีเลย ที่ที่นางกลับมาถึงแล้วก็เพื่อนพาไปกินหมูกระทะใช่ไหม
<laughs> อยากไปกินหมูกระทะใช่ไหม
เออ แถวโชคชัยสี่ขายดีเลยอ่ะ
อ่าตอนนี้ก็เป็น fever หมูกระทะ fever
ใช่
ลูกชิ้นยังยืนกินอยู่ไหม
โอ้โห ตอนนี้คึกคักเลยเธอ เขามีจัดแบบฉลองให้ลิซ่าด้วยไงล่าสุดอะแบบให้กินฟรีอะลูกชิ้นยืนกินอะ
อืม วิ
เออ
อ่ะสงกรานต์เผื่อใครอยากจะบินไปบุรีรัมย์นะคะ
นะครับ อ่ะ